พระเอกคนนี้หน้าตาเหมือนสมบัติเมธานีมาก จนได้รับฉายาว่า สมบัติ 2 ปี 2502 นำดีวิตตะ นักปั้นมือทอง ผู้สร้างผู้กำกับหนังชื่อดัง ไปเจอหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่คนหนึ่ง ขณะเดินอยู่แถวโรงหนัง Kings Queens ย่านวังบูรพา จึงได้ชักชวนเข้าสู่วงการบันเทิง และต่อมาเขาได้กลายเป็นนักแสดงที่รับบทพระเอกมากที่สุดในโลก ขนาดกินเนสบุ๊กต้องบันทึกไว้ เขาคือ สมบัติเมธานี หลายปีต่อมา นำดีวิตตะก็สร้างความตกใจแปลกใจให้กับสมบัติเมธานีเข้าอย่างจัง เมื่อวันหนึ่ง เขาได้พาชายคนหนึ่ง มาแนะนำตัวให้พระเอกกล้ามโตอารมณ์ดีคนนี้ได้รู้จัก พอพบหน้ากันครั้งแรก สมบัติเมธานีถึงกับอุทานว่า โอ้โห ไปหามาจากที่ไหนกันล่ะเนี่ย เหมือนมาก เหมือนจริงๆ ครับ นี่คือชายหนุ่มที่นำดีวิตตะหมายมั่นจะปั้นให้เป็นพระเอกอีกคนของวงการ นำดีตั้งชื่อให้ชายผู้นี้ว่า เอกอมรินทร์ เอกอมรินทร์นี้นะครับ มีความพิเศษตรงที่มีใบหน้าละม้ายคล้ายคลึงกับสมบัติเมธานีมาก ขนาดเจ้าตัวเองยังตกใจเลยครับ เมื่อได้เห็นเด็กใหม่ของนำดีวิตตะคนนี้เป็นครั้งแรก อย่างที่ทราบกันดีว่า สมบัติเมธานีมีชื่อเล่นว่าแอด ส่วนเอกอมรินทร์คนนี้มีชื่อเล่นว่าออส มีชื่อจริงว่ากมลเดชเทสะสิริ เกิดเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2485 ที่กรุงเทพมหานคร เกิดหลังสมบัติเมธานี 5 ปีครับ หนุ่มออสคนนี้มีความสูงถึง 178 เซนติเมตร มีพี่น้องสามคน เป็นชายล้วน เขาเป็นคนที่สองครับ ออสกมลเดชเข้าเรียนชั้นประถมที่โรงเรียนขัตติยานีผดุง จนจบชั้น ป.4 เพื่อนร่วมห้องของเขาก็คือ จินตนาสุขสถิต หรือต่อมาคือจินตนาปาลกวงศ์ณอยุธยา ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีสากล ขับร้อง ปี 2545 ออสกมลเดช จบชั้นมัธยมที่โรงเรียนนันทศึกษา และไปเรียนต่อที่โรงเรียนเพาะช่างครับ พอจบจากโรงเรียนเพาะช่าง ก็มาเป็นครูที่โรงเรียนอำนวยศิลป์ ยาวนานถึง 8 ปีด้วยกัน วันหนึ่งนำดีวิตตะได้ไปพบเข้าโดยบังเอิญ จึงชักชวนเข้าสู่วงการบันเทิงครับ ตอนนั้นออสกมลเดชมีอายุประมาณ 20 ปีปลายๆ พอเข้าสู่วงการบันเทิงนำดีวิตตะได้ตั้งชื่อเพื่อใช้ในการแสดงให้กับออสกมลเดชเทสศิริว่า เอกราชอมรินทร์ตามชื่อพระเอกในหนังเรื่องชุมเสือ ที่นำดีกำลังจะสร้างให้เขาเป็นพระเอก แต่แล้วก็ตัดคำว่า ราชออก เหลือเพียงเอกอมรินทร์เขาจึงใช้ชื่อนี้ในวงการการแสดงนับแต่นั้นเป็นต้นมา สุดท้ายหนังเรื่องชุมเสือนำดีก็สร้างไม่จบครับ เรื่องชุมเสือถูกสร้างอีกครั้ง ออกฉายในปี 2519 นำแสดงโดยกรุงศรีวิไลกับทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยาครับ เมื่อหนังเรื่องชุมเสือสร้างไม่จบ เอกอมรินทร์ยังไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน เขาก็ได้มีโอกาสไปแสดงหนังทีวีเรื่อง ดัชนีนางทางช่อง3ครับ ประกบคู่กับนางเอกสุคนทิพย์เสนวงศ์เป็นหนังทีวีขนาดยาว 24 ตอนจบ ต่อมาปริญญาลีละคร ผู้กำกับการแสดงเรื่องดัชนีนาง ได้ชวนให้เอกอมรินทร์ไปแสดงหนังเรื่องแรก คือเรื่องเสือขาวในปี 2514 ครับ ถือเป็นหนังเรื่องแรกของเอกอมรินทร์ในบทพระรอง และสุคนทิพย์เสนวงศ์ในบทนางรอง ส่วนพระเอกนางเอกนั้นก็คือ สมบัติเมธานีกับเพชรราชวราชครับ จากนั้นเอกอมรินทร์ก็มีผลงานหนังตามมาอีกหลายเรื่อง ส่วนมากก็จะได้รับบทเป็นพระรองครับ เช่นเรื่องน้ำพึ่งพระจันทร์ ปี 2515 สมบัติเพชราแสดงนำชรินทร์นันทนาครกำกับการแสดง หนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างงาม กลายเป็นหนังฮิตติดอันดับอีกเรื่องหนึ่งของวงการครับ เรื่องล่ามหาการ ปี 2515 เอกอมรินทร์เล่นประกบกับพระเอกที่กำลังมาแรงในขณะนั้น คันชิตขวัญประชา มีบุญเรืองจำนงอุดมกำกับการแสดง เรื่องเจ้าทุ่ง ปี 2516 พันคำหรือพร้อมสินศรีบุญเรืองกำกับการแสดง อรัญญานามวงศ์กับกรุงศรีวิไลนำแสดงสำหรับเรื่องนี้นะครับเคยสร้างเป็นหนังมาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อปี 2493 ในชื่อเรื่องว่า ทุ่งทมิฬ เรื่องแผ่นดินแม่ ปี 2518 ชรินทร์นันทนาคร สร้างและกำกับการแสดง มีนักแสดงมากหน้าหลายตาประชันบทบาทกันในเรื่องนี้ นั่นก็คือ สมบัติเมธานี เพชราชวราช มานพอัศวเทพ บานเย็นรากแก่น ศักดิ์สยามเพชรชมพู ดวงใจหทัยการ และเอกอมรินทร์เป็นหนังที่สร้างและถ่ายทำยาวนานถึง 4 ปีด้วยกันครับ นี่คือชีวิตและผลงานบางส่วนของนักแสดงชาวไทย ผู้ได้ชื่อว่ามีใบหน้าละม้ายคล้ายคลึงกับสมบัติเมธานีมากที่สุดของวงการหนังไทย เอกอัมรินทร์เสียชีวิตเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2561 ด้วยโรคอัลไซเมอร์ สิริอายุ 76 ปี เอกอัมรินทร์ อีกตำนานของวงการหนังไทย ขอบคุณและสวัสดีครับ